สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นต้อนรับสู่การสรุปหลักไวยากรณ์ง่ายๆ เวลาเห็นว่าเราจะตอบไงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งหลักไวยากรณ์นี้ก็ให้ดูแต่เทคนิคนะครับ ตอนนี้คุณมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ว่าวิธีการตอบจะไปสังเกตที่ตัวใดครูก็จะใช้เทคนิค นะครับ เป็นเทคนิคกันเลยนะครับ อย่างเช่นเทคนิคของข้อแรกก็คือข้อที่1เนี่ยนะครับวิธีการสังเกตเนี่ยนะครับมันจะมีคำว่า before อยู่ตรงนี้ ให้เราหาตัวนี้ก่อนนะครับพอเราหาปุ๊บเนี่ยนะครับถ้ามี before เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ B E F O R E มันมี before แบบนี้ถูกต้องป่ะbefore แบบนี้นะครับ ตอนนี้หลัง before เนี่ยนะครับมันเป็นช่องที่2ก็คือ come came come ตรงเนี้ยเป็นช่องที่2เห็นนะ เนี่ยในข้อสอบเนี่ยดูตรงนี้ดีๆนะครับแสดงว่าถ้ามีอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นช่องที่2ข้างหน้าเนี่ยนะครับต้องเป็น had ตัวแบบนี้ต้องตอบอย่างนี้นะ had บวกช่องที่3ช่อง3คือ come นะครับช่อง1 come ช่อง2 came ช่อง3คือ come นะครับเนี่ยเราก็ตอบ had come หาสัญลักษณ์ตัวนี้แล้วตอบแบบนี้ ตอนนี้ถ้าเขาขึ้นด้วย have you อย่างนี้ have you แบบนี้เนี่ยข้อสอบนะครับตรงนี้ต้องเป็นช่องที่3ฉะนั้น think ช่อง1ก็คือ think นะครับกริยา3ช่องต้องไปพลิกตารางกริยา3ช่องนะจะมาแต่งเองไม่ได้นะครับ แต่งเองก็คือผิดทันทีเห็นไหมครับแสดงว่าช่องที่3เนี่ยจะต้องเป็น think thought thought ก็คือเอามาจากตารางกริยา3ช่อง จึงเป็น have you thought นะครับแปลว่าคุณเนี่ยได้คิด thought กับ of บวกกันแปลว่าคิดถึงเขาหรือเปล่า เนี่ยเจอนะก็ตอบลักษณะอย่างนี้ ข้อที่3นะครับถ้าเจอโจทย์คำว่า would you mind แบบนี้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 มีแบบนี้มี mind แบบนี้นะตรงเนี้ยให้เติม ing would you mind standing แค่นี้เองเลยนะครับ อย่างเนี้ยแปลว่าคุณจะถือสาไหมกับการหรือความการยืน among ท่ามกลางหรือในหมู่ those students นักเรียน เหล่านั้น อ่ะอีกสักข้อหนึ่งนะครับ อ่ะสามข้อก่อนนะสามข้อก่อนนะเนี่ยเห็นข้อสอบตอบลักษณะอย่างนี้ครับครูวสันต์ครับขอบคุณครับคือเราจะเอาแต่เทคนิคง่ายๆนะวิธีการมองนะครับ ข้อนี้นะครับในตัวข้อสอบเขามีคำว่า by แปลว่าโดย แปลว่าผู้กระทำก็คือครูเป็นคนกระทำแสดงว่านักเรียนเนี่ยต้องโดนกระทำถ้าเห็นแบบนี้นะมีแบบนี้นะครับเขาก็จะให้ตอบคำว่า have been นะครับ have been ตัวเนี้ยจริงๆคุณลืมวงเล็บมันเป็นคำว่า call แปลว่าเรียกหรือโทร งั้นตรงเนี้ย have แล้วก็ been ตรงเนี้ยให้เป็นช่อง 3 ซะนะครับฉะนั้นช่อง 1 พอเราไปเปิดตารางกริยา 3 ช่องมีป้าไม่มีช่อง 2 กับ 3 จึงเติม ed แค่นี้เองนะครับเนี่ยถ้ามีคำว่า by คำนี้ไปสังเกตนะ โดยครูตรงนี้ต้องโดนกระทำแปลว่านักเรียนทั้งหมด ได้ถูก call ตัวนี้เติม ed ได้ถูกเรียกอย่างนี้ โดยครูนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ 5 เขาให้ใช้ who ตรงนี้เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ ที่คุณเห็น on the road บนถนนนะครับแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ต้อง you see คือถูกเห็นใช่ป่ะผู้หญิงคนนี้ที่คุณเห็นแปลว่าผู้หญิงคนนี้ต้องโดนเห็นหรือถูกเห็นคือเขาไม่ได้เห็นตัวเองเห็นป่ะเขาจะเป็น the lady ผู้หญิง ผู้ซึ่งตัวนี้แปลว่าซึ่งนะที่คุณเห็นแปลว่าถูกเห็นแสดงว่าถ้าถูกเห็นจะต้องเป็นคำว่า whom แบบนี้ นะครับแปลว่าผู้หญิงซึ่ง คุณเห็นเนี่ยซึ่งตัวนี้ต้องเป็นกรรมซึ่งคุณเห็นบน on บน the road ถนน ข้อที่ 6 ฉันต้องการที่จะถ้าเห็น avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงนะครับหลังตรงนี้ต้องเติม ing ฉะนั้นเราก็เปลี่ยน dance คำนี้ให้เป็น dancing แค่นี้เองนะครับ แปลว่าฉันต้องการที่จะเลี่ยงการเต้นรำกับเขาผู้ชาย 7เลยถ้าเห็นโจทย์ลักษณะแบบนี้ทำยังไงลองมาดูนะครับ คำนี้เนี่ยให้จำ keyword คำว่า wish มันจะแปลว่าอยาก นะปรารถนาหรืออยากนะครับจำให้ดีนะ และตัวนี้มันมีคำว่า last week แปลว่าสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้คือแปลว่าอยากในอดีตคำนี้แปลว่าอยาก ครูแต่งครูเองเลย หรือเรียกเพราะๆคือปรารถนาจำให้ดีนะ ถ้าตรงนี้มีอยาก และตัวนี้มีอดีตคือ last week ปีที่แล้วเดือนที่แล้วเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องเป็น had บวกช่องที่ 3 จะตอบแบบนี้จะไม่ตอบอย่างอื่นนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นคำว่า had dance ช่องที่ 3 เนี่ยเติม ed สาเหตุเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในตารางกิริยา3ช่องนะครับ จำศัพท์คำว่า depressed นะ หดหู่นะครับ มีความรู้สึกหดหู่รู้สึกเศร้า คำนี้เป็นคำที่แสดงอารมณ์นะครับ แสดงอารมณ์ จำให้ดีนะคำนี้ในข้อสอบเนี่ยจำให้ดีนะ depressed คือหดหู่นะครับ มีวิธีการเขียน 2 แบบกับคำที่แสดงอารมณ์ ถ้าเติม ed มันจะแปลว่ารู้สึกหดหู่ แต่เมื่อเติม ing กับคำที่แสดงอารมณ์ เฉพาะไอ้คำพวกนี้จะแปลว่าน่าหดหู่ แสดงว่าเธอคนนี้ ต้องรู้สึกหดหู่เกี่ยวกับ her future อนาคตของเธอรู้สึกหดหู่ ฉะนั้น depressed คำนี้จึงเติม ed แปลว่ารู้สึกหดหู่ เนี่ยเห็นตัวนี้นะ ในแนวอย่างเงี้ยในข้อสอบเนี่ยหดรู้สึกหดหู่นะครับ ต่อไปข้อที่9satisfy เนี่ยเป็นคำอีกคำหนึ่งนะครับ ที่แสดงอารมณ์ ที่แสดงอารมณ์เหมือนกับหดหู่นะครับ ฉะนั้นถ้าอันนี้เขาบอกว่าพวกเขารู้สึกพึงพอใจกับ ชีวิตของพวกเขา ถ้ารู้สึกพึงพอใจให้เติม ed คำนี้ตัด y มันต้องตัด y เป็น i และเติม d แปลว่าพวกเขารู้สึกพึงพอใจ แต่ถ้าน่าพึงพอใจก็เติมด้วย ing แบบนี้ นะ เข้าใจไหมเนี่ยเราสังเกตตัวเนี้ยนะครับ เราก็จำไว้นะครับ มันต้องผันไปในคำที่แสดงอารมณ์ที่ยกนะครับ ออกมาให้จำแล้วก็มองในข้อสอบลักษณะอย่างนี้ครับ เรามาดูกรณีศึกษาลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้ให้สังเกต by คำนี้ นะมาเรามอง keyword คำนี้ให้ดีนะ by นี่แปลว่าโดยคำใดก็ตามที่ต่อไอ้หลัง by เนี่ยไอ้หลังพวกในนอกล่างบนตัวเนี้ยให้สังเกต by ตัวเนี้ย มันจะตามด้วย ing คือต้องเป็น running นี่ แค่นี้เอง มันจะแปลว่า she ran นี่ run นะครับ ช่องที่ 2 ran ช่องที่ 3 run เธอวิ่งหนีไปนะครับ โดยเธอเนี่ย ran away วิ่งหนีโดยการวิ่งหนีจากเขา นะ ถ้าเห็นอย่างนี้ตอบอย่างนี้นะ ข้อ 11 ให้มองคำว่า promise สัญญานะ พวกเขาสัญญากับเธอที่จะแสดงวัตถุประสงค์ นี่ไง สัญญากับเธอที่จะหลัง to ก็ต่อคำจำให้ดีหลัง to เนี่ย ห้ามเติม ed ห้ามเติม es ห้ามเติม ing ห้ามเติมอะไรเลยอะ่ะ พูดกันง่ายๆ s เฉยๆ นี่ก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ผิดด้วยนะจำลักษณะนี้ไว้ให้ดีนะครับ ไว้ให้ดี 12 สังเกตในอย่างนี้ while นะ ในขณะที่นะ ในขณะที่สังเกตดีๆนะ และอีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็นอดีต Called แปลว่าเรียกหรือโทร แสดงว่าตรงเนี้ยหลัง y เนี่ยต้องเติม ing จำไว้ให้ดีนะครับ ฉะนั้นเราก็เปลี่ยน dance คำนี้ตัด e ทิ้ง แล้วก็เติม ing จึงเป็น dancing แบบนี้นะ แต่ทีนี้ ing ข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องต่อด้วย is am are หรือ was were แต่ทีนี้ตรงนี้เป็นอดีตเนาะ ตรงนี้ต้องเป็นอดีตเหมือนกัน เข้าใจไหม เป็นอดีต ฉะนั้น he ก็ต้องใช้คู่กับคำว่า was เนี่ยถ้าเป็น he เป็น she เป็น it เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ใช้ was นะครับ เป็นอดีต ปัจจุบันก็ is ตัวอื่นก็เป็น were กันไปนะครับ I ก็เป็น am อดีตของ I ก็ was นะครับครูวสันต์ครับ หลักการการสังเกตให้ดีนะครับ อันนี้ให้สังเกตคำนี้ persuaded คำนี้คือชักจูงนะเขาบอกว่า mother แม่ของฉันชักจูงเขา หลังชักจูงต้องแสดงวัตถุประสงค์ ชักจูงเขา ที่จะหรือเพื่อที่จะ หลัง to นั้นห้ามเติม ed ห้ามเติม es ห้ามเติม ing ห้ามเติม s อย่าไปเติมอะไรเลยนะครับ คือเติมคือผิดหมดเลยนะ ประสูติเขาเนี่ยเห็นประสูติคำนี้นะครับ หลังตัวนี้ก็เติม to study in school ในโรงเรียน due to the fact that จากความเป็นจริงที่ว่านะครับ she he เขา must finish เสร็จสิ้นเห็น finish อย่างนี้ เห็น finish แบบนี้ หลัง finish นี้ต้องเติมด้วย ing จึงเป็น finish studying นะครับ มันจะแปลว่าเสร็จสิ้นการเรียน เนี่ยอย่างเงี้ยนะ ได้ตรงต่อเวลา ต่อไปข้อนี้นะครับ whether ถ้าอยู่ตัวนี้เห็น which คำนี้ which คำนี้ และ which คำนี้มันอยู่หลังประธานแบบนี้ มันอยู่หลังประธานแบบนี้นะครับ ถ้า you wish คุณปรารถนาที่จะแสดงวัตถุประสงค์ ที่จะสีหลัง to ห้ามเติมอะไร ed es ing s แบบนี้ เข้าใจไหมนะครับ ขอให้หลักการสังเกตอย่างนี้ครูวสันต์ครับกับข้อที่ 15 นะครับ เราก็มีวิธีการสังเกตยังไงนะครับ ข้อนี้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ ปกติเนี่ยเราเจอคำว่า use กับ to เนี่ยมันจะแปลว่าเคย เช่นเคยไปทะเลไปอะไรเงี้ย แต่ปัญหาคือ used to เนี่ยข้างหน้ามันมี is am are หรือ was were แบบนี้ ปกติหลัง to ที่เราเคยบอกแล้วก็คือว่ามันจะต้องต่อด้วยคือห้ามเติม s เติม es ed ing อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่กรณีนี้ยกเว้นนะครับ ถ้ามี used to แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้มันเป็น is am are หรือ was were ก็ตาม ตรงนี้ที่ตามมาต้องเป็นอันนี้ตัดก่อนนะ ต้องเป็น ing เพราะคำนี้ไม่ได้แปลว่าเคยนะ มันกลับกลายถ้ามีตัวเนี้ยมันจะแปลว่าเคยชิน ฉันเคยชินกับการหรือความตื่นสาย but แต่ she will try ถ้าเธอพยายามที่จะ improve ปรับปรุง this สิ่งนี้ mathematics ลงท้าย ics เนี่ยแปลเป็นวิชานะครับ วิชาคณิตศาสตร์ learn เรียนรู้ tomorrow morning ก็คือพรุ่งนี้นะครับตอนเช้า ทีนี้วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันเรียนตัวเองไม่ได้นะครับ มันเรียนไม่ได้ มันต้องถูกเรียน อย่างเงี้ยนี่คือความยากของภาษาอังกฤษแหละ เขาบอกคณิตศาสตร์จะถูกเรียน will be แล้วตามด้วยช่องที่ 3 ฉะนั้นคำว่าเรียนเนี่ยช่อง 1 ก็คือ learn ช่อง 2 ก็คือ learnt ช่อง 3 ก็คือ aearnt learn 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 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จึงเป็น L E A เดี๋ยวนะครับ learnt learn เนี่ยจะถูกเรียนแปลว่าเลขหรือคณิตศาสตร์จะถูกเรียนพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันมีคำว่าพรุ่งนี้จึงเป็น will แบบนี้ที่แปลว่าจะนะครับ มันก็จะสอดรับกับอนาคตได้ หัวสันครับก็ใน 17 18 และ 19 นะครับ 17 18 19 เนี่ยนะครับกรณีศึกษาตัวอย่างนี้เราก็จะทำกันยังไงนะครับ ลองดู อันไม่มีคำว่าถ้าแบบนี้นะครับ และตรงนี้มันเป็น had อย่างนี้นะ วิธีการสังเกตอย่างเงี้ยและ had และก็ 3 แบบนี้ had และก็ 3 แบบนี้ อีกด้านหนึ่งหลังคอมมานะ หลังคอมมานะ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ he แล้วต่อด้วย would แบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ตัวนี้เป็น had ช่อง 3 ใช่ป่ะ ตรงนี้จึงเป็น have และช่อง 3 ก็เอาตรงเนี้ย ช่อง 1 ก็จะเป็น see ช่อง 2 ก็จะเป็น saw ช่อง 3 ก็จะเป็น seen ฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็น seen ตรงเนี้ยถ้าเป็น had ช่อง 3 นะ และตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น would อย่างนี้ก่อนนะ และก็เป็น have ช่อง 3 นะอย่างวิธีการอ่ะอันนี้ if แบบนี้อีกนะ if แบบนี้อีกนะนะครับ ตรงเนี้ยเป็นช่อง 2 ธรรมดา ช่อง 2 อะไรทั่วๆไปธรรมดาเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็น would นะ แล้วก็ต่อตรงนี้ใส่มาเลย หลัง would เนี่ยจะมาเติม s เติม es เติม ed เติม ing อะไรไม่ได้เลย เติม to ก็ไม่ได้ด้วยนะครับงั้นเนี่ยตรงนี้จึงเป็นว่า if I had gold ถ้าฉันมีทอง I would buy The expensive food อาหารที่มีราคาแพง แล้วข้อสุดท้ายเขาบอก the paper กระดาษนะครับ ตรงนี้เป็นอนุประโยคนะเขาบอกกระดาษตรงนี้ให้ใช้ซึ่ง กระดาษซึ่งนะครับ ฉัน gave ก็คือให้มันก็คือ give gave given ฉันให้เธอเป็นของฉัน ฉะนั้นกระดาษซึ่งอย่างนี้นะครับ มันก็ขยายกระดาษนั่นแหละ กระดาษที่ฉันให้คุณ อันนี้ก็เป็นประโยคย่อยๆ อนุประโยคก็คือซึ่งนะครับ โอเค จบแล้วครับ